สิพามาเอายังไม่นี่นะ
อ่า
ฮะ
มาลักกระถินมาลักกระถิน
หลักกระถิน
เออมาลักกระถิน
ไม่ใช่
เห็นปะ
พวกเอาน้ำมัน เฮ้ยกระถินมันจะใบมันนี่นะ
เออมาลักยอดมัน มาลักยอดมันมาลักยอดมัน เห็นป่ะนี่
ในกรุงเทพนี่มีสวนมะกระถินเลยเนาะ
เออ มาลักยอดกระถิน
กับป้ายโฆษณา
ไฟแดงพร้อมได้เลยเนี่ย
มันเน่าตลอดเลยเนาะ
แม่นแม่น
เน่าแล้วนะแม่
มีมีคนมาหลักตลอด แบบ ผู้เจ้าบ่มักอยู่นะสวนนี่ คนบ่มักอยู่เขาเลยมาลอยตลอดนะ เฮาก็มาลอยกันนะเฮาก็ได้ ลอยเอาไปเฮ็ด ต้มปลาร้าขายส้มตำเมนูส้มตำ พอเลยสำนี้
ยาต่อไปนี่
ไป ไปหลักใบม่อนต่ออีก
ไปยังก็
ใบม่อน
เอ๊ะ
กันบ้านเฮาก็เอิ้นใบม่อน ไปหลักอยู่พูนบ้านนี้ไกอยู่ทางหน้าพูนแหละ อยู่อยู่ไกลพูน มาฮอดหลักใบม่อนต่อ โอ้เบิ่งผู้เจ้าเขาไปอยู่ได้แถวนี้ได้มีไก่มีหยังเลย มีไก่มีหยังเลย นี่เด้อกกใบม่อนเด้อนี่
น้ำไม่เอาไปใส่
เอาอันนี้ก็เอาไปต้มใส่ปลาแดกคือกัน แบบผสมกับตัวนี้ ผสมกัน
ต้มปลาแดก
เออต้มปลาแดก
ไม่ยอมออก
เอาใบมันก็ได้ นี่ แล้วก็ ยังใบเตยบ้านนี่ใบเตยหลักบ่ได้แล้วใบเตยต้องซื้อเอาตลาด
ตลาดนะ
เออหลักตลาดก็ได้ หลักเอา แบบต้มปลาแดกแบบบ่ได้ลงลงทุนซื้อซื้อหยังเลยนะซื้อแต่ปลาแดกมาใส่แล้วก็ พวกนี้ก็มาหาหลักเอาก็ พอใส่แล้วไปเอาใบเตยอยู่ตลาดต่ออีก เนาะ